ครับผมแล้วก็มาต่อกันนะครับในส่วนของหน้า Simple Message ซึ่งวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับเราก็ทำในส่วนของหน้า UI เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะ จะเห็นเป็นหน้าแชท2อัน กรณีถ้าเกิดเรามีการเชื่อมต่อกันผ่าน WebRTC เสร็จสมบูรณ์เนี่ยจะเด้งหน้าแชทให้ส่งข้อความหากันได้นะครับ ซึ่งวิดีโอนี้เราจะมาต่อกันเลย โดยเราจะทำให้เขาสามารถส่งข้อความหากัน แล้วก็โหลดข้อมูลแชทออกมานะครับ โดยไม่ผ่านการ mock UI แบบนี้นะ เพราะวิดีโอที่แล้วเราแค่ทำการสร้างหน้า UI แล้วก็จำลองข้อมูลเฉยๆ แต่ยังไม่ได้ทำให้เป็นข้อมูลจริง ๆ นั่นเอง เดี๋ยววิดีโอนี้เราจะมาทำให้มันเป็นข้อมูลจริงกันนะครับ โอเค ผมก็จะมาเริ่มเลยนะ ผมจะมาสานต่อจากหน้าแชทเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ chat.component เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำการเพิ่มอีเวนต์แล้วก็เพิ่มตัวแปรเพื่อที่จะเอามาเก็บแล้วก็เอามาแสดงเป็น loop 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 รายการข้อความที่ฝั่งของ offer กับ answer นี่ส่งมานะครับ โอเค ผมก็จะมาที่ส่วนของ chat.component.ts นะ แล้วผมจะไปทำการเพิ่ม input ขึ้นมา 2 ตัวนะครับ โดยเพิ่มเข้าไปเป็น input ก่อนเลยนะ โดย input ตัวนี้นะครับจะเป็นชนิด array นะ ก็ชื่อ item แล้วกัน ซึ่ง item ตัวนี้ type ผมยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการสร้าง interface หน่อย ก็ไปที่ simple message นะ คลิกขวา new folder เป็น interface s นะ จากนั้นผมก็จะทำการสร้าง new ใหม่เป็น chat แล้วกัน .interface.ts จากนั้นผมก็จะ export interface นะครับ แล้วก็เป็น i chat แล้วกันนะครับ จากนั้นในนี้ก็จะมีอะไร มี is me แล้วกัน is me ก็คือมันจะมีข้อความที่มันบ่งบอก ดูสังเกตดูนะครับว่ามีฉันเองกับเพื่อนฉันอย่างเงี้ยใช่ไหม ถ้าเกิด is me ก็จะเป็น true ซึ่งจะต้องเป็น boolean นะครับ is me เป็น true ก็คือฉันเอง แต่ถ้าเกิด is me เป็น false ก็คือเพื่อนฉันนะ เพราะว่าเรามีแค่ 2 ก็คือ offer กับ answer ส่งเนาะ แล้วก็เช็คโดยใช้ boolean ก็ได้นะ ทีนี้นะครับ เราก็จะอันต่อมาก็จะเป็น text ก็คือข้อความนั่นเอง ก็จะเป็น string นั่นเองนะครับ เซฟเลย จากนั้นเราก็จะเอา iChat ไปใช้งาน ก็จะไปที่นี่ แล้วก็ใส่เป็น iChat เป็น interface ที่เป็น array นะครับ จากนั้นนะครับเรามี input แล้วเราก็จะทำเป็น two way binding นะครับ ข้อความนี้จะส่งเข้ารับเข้าส่งออกได้นะ จะง่ายต่อการเช็คนะครับ ก็เป็น output นะ ก็เป็น in item นะครับ change นั่นเอง item change นะ ผมขอ copy แล้วกัน เดี๋ยวจะไม่เหมือนกัน change นะครับ ก็จะเป็น item change เนี่ยเท่ากับ new event emitter นะ ตัวนี้ แล้วก็ให้มันส่งข้อมูลที่เป็น iChat ที่เป็น array ออกไปนั่นเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราได้ input มาละ 2 ตัว ทีนี้นะครับเราก็จะทำให้ตัวแชทหน้าแชทเนี่ยเขาส่งข้อความได้นะครับ โดยกำหนด event เนาะ เราก็จะทำการเพิ่ม method เข้ามาเป็น on submit นะ ก็คือ on ส่งข้อความนั่นแหละ ส่งข้อความนะจากนั้นก่อนที่เราจะนี่เดี๋ยวเราก็มาที่นี่ก่อน มาที่หน้าไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับ มานี้ก่อน ผมขอเต็มจอก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เปิดคอนโซลไว้ก่อน เพราะผมจะ debug ดูนะครับ จากนั้นกลับไปที่หน้าโค้ดนะ ผมจะไปที่ส่วนของหน้า Offer เราจะทดสอบหน้า Offer กันก่อน ผมก็จะเปลี่ยนตัวหน้า Offer ตัวนี้จาก false เป็น true ก่อนให้มันโชว์หน้าแชทขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค โชว์มาเรียบร้อยแล้วเนาะ ทีนี้เวลาเรากดพิมพ์ข้อความเนี่ยก็จะให้มันแสดงข้อความที่เราพิมพ์เนาะ ผมก็จะต้องทำการรับค่าตัวแปรก่อน ก็เป็นอะไร text แล้วกัน message แล้วกัน เป็น string นะครับ เป็น string เปล่า text message แล้วก็เอาไปใช้ที่นี่นะครับ ผมก็จะมา input ตัวนี้เนาะ แล้วก็เพิ่มเข้าไปเลยเป็น ng ซึ่งก็จะเป็น two way binding นะ ng model ใส่ text message เข้าไป เสร็จเรียบร้อยนะครับ กด save ดู สังเกตดูว่ามันจะ error เกิดขึ้นนะครับ มันจะบอกว่า ng model option เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณมีฟอร์มครอบมันนะครับ มีฟอร์มครอบไอ้ตัว ng model คุณจำเป็นจะต้องมีการ set name set อะไรให้กับมันนะครับ คุณจะใส่ name ให้กับมันไหม คือมันจะมี 2 อย่าง คุณจะใส่ name ให้กับมัน หรือคุณจะใช้คำว่า ng model option เป็น standalone เป็น true นะครับ ผมก็จะใส่ name แล้วกัน unname เป็นคำว่า text message แล้วกัน ก็จะหาย error นะครับ มันทำได้ 2 วิธีนะ ก็คือเป็น standalone ก็ได้เลยจะใส่คำว่า name เข้าไปเพื่อระบุชื่อให้มากับมันนะครับ ใส่ name มาเรียบร้อยนะครับ ก็ได้ละ ทีนี้เราก็จะทำการเพิ่มฟังก์ชัน on submit ให้กับมัน submit นะครับ ก็เป็น on submit นั่นเอง กด save จากนั้นก็มาที่นี่นะ ทีนี้นะครับ เราก็จะเช็คก่อนว่า message มันมีค่าไหม ถ้าเกิด message มันไม่มีค่าก็เด้งแจ้งเตือนออกไปว่า กรุณากรอกข้อมูล กรุณากรอกข้อความก็ได้นะครับ ก่อนส่งข้อความอย่างเงี้ยโอเคนะ ผมก็จะไปทำการเพิ่ม constructor มาตัวหนึ่งนะครับ ผมเอา constructor ไว้ตรงไหนแล้วกัน เอาตรงนี้แล้วกันนะ เอาไว้ตรงไหนดีอ่ะตรงข้างบนสุดนะ ก็เป็น private message นะ ก็เป็น message service โอเคนะครับ จากนั้นก็จะทำการเช็คที่นี่เนาะ this dot text ผมรู้สึกว่า text message มันยาวเกินไปขออนุญาตเปลี่ยนเป็นคำว่า text เฉยๆแล้วกัน text เฉยๆ อันนี้ก็เป็น text เฉยๆแล้วกัน โอเค error ไปทั้งยวงเลย <laughs> เพราะตัวนี้มันผิดเนาะ text นะครับ มันเป็นค่า เครื่องหมายตกใจไปว่าจะเป็นค่า null ก็ได้ ค่า undefined ก็ได้ หรือเป็น string เปล่าก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมันเข้าเคสเนี่ยก็ return ออกไปเลย dot message dot add ใส่เป็นอะไรดี severity เป็น warning แล้วกัน Warning แล้วก็ summary นะครับ เป็นแจ้งเตือน กรอกแจ้งเตือน แจ้งเตือนเฉยๆเอา <laughs> พาสอนแบบไม่คิดอะไรเลยนี่ <laughs> detail นะ ก็เป็นคำว่ากรุณา กรอกข้อความ กรอกข้อความ ก่อนส่งแล้วกัน ผมก็จะขอตกลงมาหน่อยจะได้เห็นเนาะ ก็ปิดไป จากนั้นกด save ดูสิหาย error แล้วเนาะทีนี้ลองกดดูสิ เห็นไหมก็จะเป็นกรุณากรอกข้อความก่อนส่งนะครับ ซึ่งในตัวนี้อาจจะบัง ซึ่งเราสามารถที่จะเอามาเปลี่ยน position มาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ สามารถศึกษาเพิ่มเติมด้วยจากตัว Toast ของทาง PrimeNG นะครับ แต่ผมก็ขอเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมจะโฟกัสไปที่ตัวสำคัญเป็นหลักเนาะ ถ้าเกิดใครจะเอาไปพัฒนาต่อก็ค่อยมาแก้ไขเพิ่มเติม ติดปัญหาส่วนไหนหรืออยากจะถามส่วนไหนที่ไม่เข้าใจหรือว่าส่วนไหนไปไม่ได้อย่างเงี้ย ก็สอบถามผมเพิ่มเติมนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะมาต่อเลย เราก็จะทำการ ให้มันทำการเก็บข้อมูลตัวนี้นะครับ ก็เป็น this.items นะครับ dot push นะ ซึ่งตัวนี้ มันเป็นการพิมพ์เอง เขาพิมพ์เองใช่ไหม หมายความว่าเขาเป็นคนส่งเองนะครับ ก็แสดงว่า is me ต้องเป็นตัวเขาเองนั่นเอง ต่อมาก็เป็น text นะครับ ก็เป็น this.text นะ หลังจากนั้นก็ทำอะไร this.text เท่ากับค่าว่างต่อเลย ก็ให้เขากับค่าว่างเนาะ แต่อย่าลืมนะครับว่าเขาเป็น two way binding นะครับ มีการรับข้อมูล push เข้าไปแล้วก็ต้องมีการส่งข้อมูลออกไปด้วยนะ item s change emit ก็เป็น this item s นะ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยตัวนี้นะ กดเซฟได้เลยนะครับ หลังจากนั้นมาลองทดสอบดูนะครับ ลองกด 1 1 1 1 1 1 ดูกดส่งข้อความไป ก็ค่าว่างแสดงว่ามันส่งละ ถ้าเกิดกดธรรมดาก็จะไม่ได้เพราะว่ากรุณากดข้อความก่อนส่งเนาะ ทีนี้เราก็จะมาทำการเอาค่า item ตัวนี้นะครับ มาวน loop นั่นเองมาที่นี่นะครับ ทีนี้ไอตัวเพื่อนฉันฉันเองเนี่ยเราก็จะเอาออกไป เราก็จะมาการทำการเซตเลย ng container นะครับ แล้วก็ใส่เป็น ng for เท่ากับ let item of item ตัวนี้นะ array ที่เรามีการเซตไว้ก็คือไอตัว iChat นี่แหละ จากนั้นก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเลย ใส่เข้าไปข้างในนะครับ จากนั้นไอตัว header เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่ามันมีฉันเองกับเพื่อนฉันเนาะ ก็จะเป็น item is me เนี่ย มันเป็น true หรือเปล่า ถ้ามันเป็น true ก็เป็นฉันเอง แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ true เป็นอย่างอื่นก็จะเป็นเพื่อนฉันแน่นอนนะครับ หลังจากนั้นสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ก็จะเป็น message ที่เขามีการส่งกลับมานั่นเอง เสร็จแล้วครับผม ปึ๊บปึ๊บ เสร็จแล้ว เซฟนะครับ จากนั้นก็ลองไปทดสอบดูเลย อาจจะยังไม่มีข้อความ ลองกด 1 1 1 1 กดส่งข้อความปั๊บ ก็จะเป็นฉันเองเนาะ ลองพิมพ์กด enter ดูสิ ปั๊บ ก็จะเป็นฉันเอง ประมาณนี้นะครับ เราก็ได้การส่ง chat message ไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ทีนี้นะครับเราก็จะเอามาประยุกต์กับทางหน้า Answer กับ Offer นั่นเองนะ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะย้อนกลับโค้ดตัวนี้ก่อนนะ ให้มันกลับไปที่หน้า step เดิมของมันนะครับ เราได้ตัวนี้มาเรียบร้อยละ ทีนี้เราก็จะ มาทำการส่งแต่ก่อนนะครับ ก่อนลืมเราลืมเลย เพราะว่าส่วนของถ้าเกิดเราดูวิดีโอก่อนหน้านะครับวิดีโอช่วงแรก ๆ ที่ผมสอนเรื่องของการทำคอนโซลส่ง RTC หากันนะครับ มันจะมีการส่ง Data Channel โดยใช้ data channel send ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเรามาดูที่แชทตรงนี้เรามีการเก็บข้อความเก็บเสร็จแล้วก็ส่งออกไปเลย มันก็จะได้เฉพาะคนคนนี้นะ แต่ถ้าเกิดข้อความคนอื่นก็ส่งมา มันไม่มี data channel นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเพิ่ม input อีกตัวหนึ่งเข้ามานะครับ ก็คือ input ที่เป็น channel นั่นเอง ซึ่ง data channel ตัวนี้ก็จะเป็น channel ที่เป็น RTC data channel นะครับ ตัวนี้นะ ซึ่งก็จะเป็นค่าข้อมูลที่เป็นค่า อาจจะส่งมาหรือไม่ส่งมาก็ได้นะครับ เป็นค่า null ก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเรามาดูที่นี่นะครับ ดูที่ offer สังเกตดูว่า offer เนี่ย เห็นไหม data channel RTC data channel ก็จะเป็นค่า นี้เหมือนกันนะครับ เครื่องหมายคือจะเป็น undefined ก็ได้หรือเป็น data channel ก็ได้ เราก็เลยต้องทำเหมือนกันเนาะ จากนั้นเราก็มาเซตที่นี่เลย ก็เป็น this data channel นะครับ dot channel เนี่ย dot send นั่นเอง พอ send มันก็จะเป็นเครื่องหมายตัวนี้ให้ จากนั้นก็ส่ง this dot text ไปนั่นเอง แล้วก็เคลียร์จบนะครับ ส่วนตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็มาที่ส่วนนี้เลย มาที่ส่วนของ offer นะครับ ส่วนของ offer เราก็จะทำการไปเพิ่ม message เข้ามานะ เราไปเพิ่ม message เข้ามาก็ตัวนี้ก็เพิ่มเป็น public นะครับ message item ก็คือจะเริ่มเก็บ message เนาะก็จะเป็น i chat เท่ากับก็เปล่านั่นเอง ก็คือเท่ากับ array เปล่า จากนั้นเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้เราจะต้องมีการเอา data channel เข้าไปนะครับ เราก็จะมาทำการเพิ่มตัวแปรตัวหนึ่งขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็คือ public get นะครับ channel คือตอนนี้เราจะเอา data channel ซึ่ง data channel มันมาจากไหน มันมาจาก DC ที่อยู่ใน peer แต่ peer ของเราเป็น private นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีการไปดึงข้อมูล channel เราก็จะต้องประกาศตัวแปร public ตัวหนึ่งเพื่อที่จะทำการไปดึงข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็น public get channel นะครับ แล้วก็ให้ return ค่า this.peer.dc นั่นเอง เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ได้ data channel มาละ ลองดูเห็นไหมก็จะเป็น data channel แล้วเป็น undefined ด้วย เซฟดูนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเซตใส่ที่นี่เลยนี่นะครับ เราก็ใส่ลงไปตัวแรก input นะครับ ก็เป็น channel ก็เป็น channel ของเราเนาะ เสร็จเรียบร้อย จากนั้นถ้าเกิดเราใส่ผิดมันจะเป็นยังไงมันก็จะแดงเนาะ <laughs> โอเค ถ้าเกิดต่อมาก็เป็น item เนาะ ตัวแปร item ก็คือตัวแปร message ซึ่งเราเป็น two way binding นะครับ สังเกตดูว่า two way binding ก็คือจะมีในแชทเนี่ยจะมีทั้ง item แล้วก็ item จริงคือ input กับ output นะ การจะเขียน two way binding นะครับ ก็คือ input จะเป็นแบบนี้ ส่วน output จะเป็นตัวแปรตัวเดียวกัน ก็ให้เพิ่มคำว่า change ต่อหลังนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็เป็น item ที่เป็น two way binding ก็จะเป็นวงเล็บเปิดปิดอย่างนี้ จากนั้นก็ใส่ message item เข้าไป เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จละ จากนั้นในส่วนต่อมาเราก็ copy เลย copy มา แล้วก็มาส่วนของตัว answer นะครับ ตัว answer เราก็มาที่นี่เลย แล้วก็วางลงไปนะครับ วางลงไปเลย ซึ่งมันก็จะต้องไปเพิ่มตัวนี้เข้ามาเนาะ แล้วก็ copy จาก offer ไป offer มาปุ๊บ แล้วก็มาที่นี่ เพิ่มเข้าไป ส่วนของ answer เนาะ จากนั้นก็ import iChat เข้ามาด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะ ก็ save all ก่อน save all save all save <laughs> save all อีกไม่ปัญหาอีกแล้ว save all ใหม่นะ โอเค เสร็จเรียบร้อยไม่มี error เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับ ต่อมาไอ้ตัว message ตัวนี้นะครับ เราก็จะต้องทำการเก็บด้วย เก็บส่วนไหนนะ เก็บที่นี่นะครับ นี่ฟังก์ชัน on channel message คือฝั่งของเครื่อง อีกเครื่องหนึ่งที่เขามีการตอบกลับมาเนี่ยนะครับ เขาจะตอบกลับมาทางนี้ที่เป็นเพื่อนฉันเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องทำการเอา message ตัวนี้มา push เข้าด้วยนั่นเองผมให้ดูก่อนนะครับ ผมให้ดูก่อนก่อนที่จะมาทำการตัวนี้ต่อนะ เราจะมาดูก่อนนะ ผมจะทำการส่ง ตอนนี้เรามาดูตัวอย่างก่อน on channel message ก็คือ message ตัวนี้เนาะ on channel message เรายังไม่ได้ทำอะไรนะ เราจะมาดูกันก่อนเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตที่จะเอาไอ้ตัว console log open อ่ะเอาไว้ก่อนแล้วกัน เอาไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกัน ผมจะมาทำเป็น 2 จอเหมือนเดิมนะ จากนั้นก็เปิดคอนโซลทั้งสองเลย จะได้เห็นภาพนะ ปึ๊ด ปึ๊ด ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรกับ on channel message นะ ซึ่งกับ on channel message เป็นข้อความที่จากเครื่องหนึ่งเขาส่งมาหาเครื่องเรานะ ตอนนี้เราจะทำแค่อีเวนต์ของทางเราเนี่ยส่งไปเท่านั้น แต่ยังไม่ได้ทำการเก็บอีเวนต์ของเขานะครับ เราสร้างเลยปึ๊บ copy วาง กดถัดไป กดสร้าง answer copy จากนั้นก็กดถัดไป แล้วก็วางลงไป จากนั้นก็กดยืนยันปั๊บแชท open success ละนะทั้งสองนะ ทีนี้ลองส่งข้อความดูกด 1 1 1 1 1 กดส่งข้อความ เอาให้มันสมจริงหน่อย สวัสดีครับ กดส่งข้อความปั๊บสังเกตดูว่าตัวนี้เข้านะครับ แต่ตัวนี้เป็น console log คำว่าสวัสดีครับนะ ซึ่งเรายังไม่ได้เก็บตัวแปรนั่นเอง ฝั่งนี้ล่ะ สวัสดีจ้า ลองดูสิ กด enter ไม่กด enter แล้วกัน กดส่งข้อความแล้วกัน ปั๊บฝั่งนี้ เห็นไหมสังเกตดูว่าข้อความมันจะต้องมาต่อกันสิ แต่ตอนนี้คือเรายังไม่ได้เก็บในส่วนของไอ้ตัวฟังก์ชันตัวนี้นั่นเองนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้เรายังไม่ได้เก็บมันก็เลยมีแต่ log ออกมาเท่านั้นนั่นเองนะ ทีนี้เราก็ต้องทำการเพิ่มเข้าไปนะ ทั้ง 2 ทั้ง offer แล้วก็ answer เลยนะครับ เราก็จะเพิ่มที่นี่นะ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าข้อความตรงนี้มันเป็นข้อความจากเครื่องอื่นเขาส่งมาให้เรา ก็ไม่ใช่เราแน่นอนเนาะ ก็จะเป็น this นะครับ dot message item dot push นั่นเองก็จะเป็น is me จะกลายเป็น false เพราะว่าเป็นคนอื่นเขาส่งมาส่วน text ก็จะเป็น event dot data นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะ Ctrl Z กลับก่อนนะครับ Ctrl Z กลับก่อนนะ ผมจะเอา log ไว้ก่อนนะ ให้ก่อนแล้วกัน เสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่า on channel message ตัวเนี้ยเขาเป็น event ของทาง data channel นะครับ ซึ่งมันเป็น event ที่ Angular มันไม่รู้จักอีกแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องรันนอกโซน พอมันรันนอกโซนจะเกิดอะไรเกิดขึ้นนะมันก็จะไม่ refresh นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างเลย อันนี้อย่าเพิ่งพิมพ์ตามก็ได้นะครับ นี่ผมให้ดูตัวอย่างเลย ปึ๊บนะ กด save นะครับ จากนั้นมาดูผลอีกครั้งหนึ่งนะ กดสร้างปุ๊บ Copy วาง Answer Copy แล้วก็วางปั๊บลอง 111 ดูสิสังเกตดูความเป็นจริง 111 จะต้องโชว์ตรงนี้แล้วนะ เห็นไหมมัน log ออกมาแล้ว แต่มันไม่เข้าเพราะว่ามันไม่รู้จักนั่นเอง อีเวนต์ตัวเนี้ย Angular เขาไม่รู้จัก เราก็ต้องทำอะไรต่อไป เราก็ต้องทำการ run ng zone เหมือนกันครับผม ก็ this zone นะครับ run ปึ๊บโอเคนะครับ ก็ copy เลย ตัว offer ก็เหมือนกันนะครับ วางลงไป จากนั้นก็ save all อีกแล้วอีกแล้ว <laughs> ทำไมชอบอย่างนี้นี่ save ไม่ได้ save all นี่โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะมาลองทดสอบกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมปิดไปเลยนะ ผมขออนุญาตที่จะซ่อนอันนี้ไปเลย คิดว่าน่าจะไม่ error ไปละนะปึ๊บทำการ copy เลย วางลงไปปึ๊บ กดถัดไปนะครับ ส่วนอันนี้ก็ copy อย่าเพิ่ง copy นะต้องสร้าง answer ก่อนสิปั๊บสร้าง answer แล้วก็ copy มา ตัวนี้ก็กดถัดไปเพื่อวาง answer นะครับปึ๊บ กดยืนยันปึ๊บส่งข้อความดูซิว่าได้ไหม สวัสดีครับ ลองสังเกตดูนะครับ 2 ตัวนี้ไม่เกิดการ refresh อะไรทั้งนั้นนะ ผมกดส่งข้อความเลยปั๊บสวัสดีครับเพื่อนฉันส่งมาเห็นไหมฝั่งนี้ก็สวัสดีจ้า จ้า ผมกด enter เลยนะ กดปั๊บเห็นไหม ทางนี้ก็เป็นคำว่าสวัสดีจ้าแล้วเห็นไหมมันเชื่อมต่อกันแบบเรียลไทม์เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอย่างไรบ้าง บ้างสบายดีไหม กดส่งข้อความปุ๊บอันนี้ก็จะขึ้นมา สบายดี แล้วทางนั้นล่ะ กดปุ๊บประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถเชื่อมต่อกันได้ส่งข้อความหากันได้แบบเรียลไทม์นะครับ ผ่าน Angular เรียบร้อยแล้วนะครับ วิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยววิดีโอถัดๆไปเราก็จะเริ่มที่จะเปลี่ยนจากข้อความมากลายเป็นแชร์ ส่งข้อความแบบเรียลไทม์หากันโดยใช้ตัว media หรือว่าชุดวิดีโอแล้วนั่นเองก็คือเป็นเหมือนกับการเปิดกล้องคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผมเจอกันในวิดีโอถัดไปครับผมสวัสดีครับ